มาเกี่ยวกับคดีเนาะถ้ามาเกี่ยวกับคดีเราก็ไม่อยากให้มาเท่าไหร่
เพราะอะไร
คือมันถึงชั้นศาลแล้วนะพี่ก็อยากจะปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของตำรวจไปเนาะ พี่มองว่าถ้ามันออกไปเยอะยิ่งจะวุ่นวายไปเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้คืออยากให้พิสูจน์กันในชั้นศาล
ใช่
ครับ ในมุมหนึ่งเนี่ยคือถ้ามาเนี่ยเห็นว่าจะมาหาแม่น้องชมพู่ด้วย ในมุมชาวบ้านเนี่ยอยากให้เขาเจอกันไหมฮะระหว่างแม่น้องชมพู่กับสิระ
ถ้าสมมติว่ามาให้กำลังใจธรรมดามันก็คนละเรื่องเนาะก็ธรรมดาค่ะก็ได้
แต่เห็นเมื่อวานแม่น้องชมพู่ก็พยายามเหมือนพูดว่าเราก็ไม่อยากจะเจอพี่อัดก็ไม่อยากให้เจอ ในมุมชาวบ้านเห็นด้วยกับทางแม่หรือทางพี่อัด
ก็เห็นด้วยค่ะเพราะว่าเขาก็คงไม่สบายใจแหละเนาะ
เพราะว่า
ก็อย่างที่ว่าเรื่องแบบนี้มันถึงชั้นศาลแล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมดีกว่า
มองยังไงฮะกับการที่ เหมือนที่นายกบอกว่าเหมือนผู้ต้องหาไปเข้าสภาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาจริงๆนะรักนายกเลยอ่ะ
คือหมายถึงว่า
พี่ก็มองอยู่มันใช่เรื่องหรอแล้ว ถ้ากรณีแบบเนี้ยผู้ต้องหาในประเทศไทยมันไม่ใช่มีแค่คนเดียวนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้ามีผู้ต้องหา100 คนอ่ะเขาจะไม่ไปยืน อะไรนะ กล่าวในสภาหรอ
เอาแล้วแต่ว่าเมื่อวานลุงพลเขาก็ยืนยันชัดเจนว่าเขามาเนี่ยเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจทำไมเราไม่อยากให้เขาได้แสดงความบริสุทธิ์ใจเขาเลยบ้างเลยเหรอ
การแสดงความบริสุทธิ์ใจนี่เราต้องไปพิสูจน์ในชั้นศาลหรือเปล่า แบบเราสมมติว่ามันมีประเด็นออกมาก็หาไป แย้งได้ไปอะไรได้ประมาณนั้นหรือเปล่าพี่เข้าใจแบบนี้นะ
ตอนนี้กลัวไหมฮะว่าที่แรกเนี่ยมันเป็นเหมือนเรื่องของคนในชุมชนเรื่องของชาวบ้านขัดแย้งกันมันลามไปจนถึงขั้นทนายแต่ตอนนี้มันจะไปสู่การเมืองเนี่ยกลัวเรื่องนี้ด้วยไหม
กลัวเรื่องนี้ด้วยไหม
ครับ
มันก็มีบ้าง เราไม่คิดว่าคดีการเสียชีวิตของเด็กหญิง3 ขวบที่กกอกเนาะจากที่ไม่เคยมีใครรู้จากบ้านกกอกทีนี้ไปจะทั่วประเทศละ
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยมันลุกลามไปจนถึงเป็นการเมืองไปแล้วพี่ก็งงมากเลยทีนี้
ครับสุดท้ายอย่างเมื่อวานเนี่ยเห็นทางพวกยูทูบเบอร์ที่ว่าอยู่บ้านลุงพลเนี่ยเขาไปแจ้งกับทางป่าไม้ว่ามีการรื้อถอน นั่งร้านอะไรอย่างเงี้ยเราเมื่อวานเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับว่าฝนมันตกหนักแล้วเมื่อคืนมันทรุด แล้วก็เขามีการรื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
มีการรื้อเหรอคะ
ครับชาวบ้านรู้ไหมเอาจริง
ชาวบ้านไม่รู้
ครับ
เพราะว่า ขับไปขับมาก็เห็นมันตั้งอยู่นะไอ้นั่งร้านนะเขารื้อออกแล้วเหรอคะ
ครับนั่นแสดงว่าเราไม่รู้เลย
อ๋อ
เราอยากให้หน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาดูไหมเพราะว่าเห็นตอนนี้มันตรวจยึดไปแล้วครับ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ดีนะคะออกมาดูบ้างก็ดี
เราเชื่อไหมว่าเมื่อวานเขาบอกว่าฝนมันตกแล้วมันทรุดหรือว่ามันพังแล้วเขาก็เลยช่วยกันรื้ออะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามันพังมันคงจะยังไม่พังหรอกค่ะเพราะว่าพี่ผ่านอยู่
เมื่อวานนี่คือตอนที่ไปลงไปให้กำลังใจแล้วนะตอนนั้นยังมีอยู่ใช่ไหมยืนยัน
ไปพัง ใช่ยังมีอยู่ แต่ถ้าวันนี้ถ้ามันหายตอนเมื่อคืนนี้ค่ะวันนี้ก็แสดงว่ารื้อแล้วล่ะ
อ๋อโอเค พอ น่ารัก
โดนด่าเพียบ
จิงกระเบล
<laughs>
ไปพี่ไพ